วันนี้เราจะมาทำยำหน่อโก้กันนะครับผม เมนูรายการ ข้าวผักไตยจายหนุ่มนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบครับองค์ประกอบของมัน ครับ ปล่อยมันลงไป อันนี้คือ ประกอบนะครับ เราจะมา เราจะมาเฮ็ดยำหน่อโก้กันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญของมัน ส่วนหน่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน่อ ที่เราต้มแล้ว สุกแล้ว แล้วก็รอยำอย่างเดียว อันนี้เรากำลังโค่ผักหอมมันนะครับผม กระเทียมเนี่ยครับถ้าความไทยเขาจะลาดเป็นกระเทียม ถ้าความไทยเขาจะลาดว่าผักหอม โค่ให้มันสุก ให้มันสุกๆแล้วก็ เนี่ยครับเราต้องคั่วให้มันเหลืองเหลืองเนี่ยครับ ถ้ามันเหลืองเหลืองแล้วเราค่อยเอาใส่ลม ใส่รอกับในหลอดหน่อโก้ครับหน่อที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับผม ครับอันนี้รอให้มันสุกเหลืองกันแล้วมันจะได้มีรสชาติของความหอม คือต้นฉบับของคำว่ากระเทียมหอม หอมกระเทียมกระเทียมหอมเนี่ยครับ